เจมส์ คาเมรอน
มีแต่ให้มีแต่ยอม
เซทอน
ปีศาจหมู
เวค
ผมรักพี่นะ
ลุคเวย์
มึงเล่นเหี้ยอะไรกันวะ
หอมมัน
งอนตูดบิด
ฮิมูร่า
เสี่ยโรงน้ำแข็ง
อาเธอร์
ไอ้หนุ่มเสียงหล่อ
ฮาเดส ดาวิน
ตัวมึน
ปีเตอร์วัน
แหกปากจนแม่ด่า
เฮนรี่ คาเมรอน
ไม่ขอแก้ตัว แต่ขอแก้ไขครับพี่พี่
วิวยังเด็ก
พี่เจมส์พี่
อ้วย โจโฉ
30ยังแจ๋ว
จ๊าบ
ใครบอกกูไม่จ๊าบ
ยูจิน แดงเล็ก
คุยโอซีทุกคน
โม่ง เด็กเล็ก
ตายยากๆหน่อยเพื่อน
อเล็ก โมโล่
หุ่นหมีกอดอุ่น
โกตี๋ กากินัง
เต็มบบจัด
ตังกุย นิวเกต
นักวาง EMP
เดมิ คายเบบี้
คาเมรอนชุบเพื่อน
อเล็ก ดอนไลท์
ลูกอีเถียง
แบล็ค แดงเล็ก
เด็กก็มีหัวใจ
วีต้า ฮัท
ยอดนักรัก
จอห์นนี่ คาเมรอน
หญิงมาก่อนแก๊ง
โคตี้ ออกออก
ตัวร้ายน้ำลึก
โลกฮอปครับ
ไม้อีโก้
เมลเบิร์น กาลา
น่ารักไปวันๆ
หนอนน้อย แฟนเดย์
กูชุบเพื่อนอยู่ยิงกูหน่อย
เจ้าส้ม
ทาสเมีย
บังคุดแดงเดือด
พี่ผมโดนแบน300วัน
เล
M9 พรสวรรค์
แอลเอ็ม แดงเล็ก
มึงถอยไม่เคยชนะเพื่อน
อียู ยูนิเล็ก
ตัวตึง BKB
ฮอต โนสน
นักฆ่าไม่มีปาก
แอล แดงเล็ก
เช้างัดร้านเปล่าพี่
จอร์จ
มือปืนมีนาย
ลีโอ ลอย
วาโลปะ
ภู วัสลุ
ผมอยากเล่นครับพี่
บ๊อบบี้ เควส
ไหวชิว
แท แดงเล็ก
วีออสแดงตัวร้าย
ไวท์ แดงเล็ก
ตัวเลื้อนคาเมลอน
มะลิ วิเศษวรเวช
ปืนไม่มีตา